เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดี เราอารมณ์ดี เราก็จะเป็นคนที่มีพลัง คนที่มีพลังนั้นจะทำอะไรก็ทำด้วยความสนุก ทำด้วยความร่าเริงแจ่มใส ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่เป็นบวก และเมื่อนั้นไม่ว่าจะติดต่อการงานอะไร ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นง่ายดายและมีความสุขไปด้วย นั่นแหละค่ะ คนเรานั้นจะทำอะไรจะเป็นอะไร เราก็เป็นได้ทุกอย่างขอให้เรารู้จักรักษาระดับอารมณ์ความรู้สึกของเราให้เป็นไปในเชิงบวก ให้เป็นไปในเชิงที่สร้างสรรค์ เมื่อนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรเราอยู่ที่ไหน เราก็จะสามารถทำได้อย่างง่ายดาย ทำได้อย่างราบรื่น ทำได้อย่างมีความสุข มีพลัง และคนอื่นๆ คนรอบข้างใกล้ชิด ใครๆก็อยากที่จะมาอยู่ใกล้ ใครๆก็อยากได้รับพลังงานที่ดีที่เป็นบวก พวกเขาก็จะได้รับแรงบันดาลใจที่ดี เราสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวเราเองได้ และสามารถจะเป็นต้นแบบเป็นไอดอลที่ดีให้กับคนอื่นได้ ดังเช่นคนมีความสุขหลายๆคนที่เป็นไอดอลเป็นพลังงานที่ดีให้กับผู้คนมากมายทั่วทั้งโลก